เฉลยแบบฝึกหัดข้อที่ 2 เรื่องการคูณจำนวนที่ติดรูทนะลูก จงหาผลคูณของจำนวนต่อไปนี้ ข้อที่ 1 รูท6คูณรูท2ตัวนี้รูทเหมือนกันนะ เป็นรากที่ 2 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเอามันมาคูณกันได้เลย ก็จะเป็นรูท6คูณ2นะ เท่ากับรูท12ซึ่งรูท12ก็ถอดออกมานะ12ถอดออกมา12 6คูณ2แล้วก็3คูณ2แบบนี้นะ เราก็จะได้2รูท3นั่นเอง โอเคไหมข้อที่1นะ ต่อไปข้อที่2 3รูท2คูณรูท8ก็จะได้3รูทรูท2กับรูท8เนี่ยเป็นรากที่2เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะเอามาคูณกันเลยนะ2คูณ8นะครับ ก็จะได้3รูท16อะไรยกกำลัง2ได้16ก็คือ4ใช่ไหมก็ถอดออกมาได้4นะ ก็3คูณ4ได้12ตอบ12เรียบร้อย ต่อไปข้อที่3นะกรณที่3ของ3คูณกรณที่3ของ9เป็นกรณเดียวกัน เพราะฉะนั้นคูณกันได้เลยนะ มันก็จะได้3คูณ9 3 9 27นะ อะไรยกกำลัง3อะไร27ก็คือ3นั่นเองถอดออกมาได้3นะเรียบร้อย ข้อ4ตัวนี้เป็น กรณที่3เหมือนกันก็คูณกันได้นะเอาตัวเลขมาไว้ข้างหน้าสุดนะครับแล้วก็ เอาตัว ที่อยู่ในกรณเนี่ยมาคูณกันนะก็จะเป็นลบ2คูณ4นะ ก็จะเป็น3กรณที่3ของลบ8นี่ก็หาว่ามันเป็นกรณที่3เนาะเพราะงั้นก็หาว่าอะไรยกกำลัง3ไม่ได้ลบ8ก็คือ ลบ2นั่นเองก็จะได้ลบ2นะ ถอดออกมาก็คูณกัน3คูณลบ2ก็จะได้ลบ6ตอบลบ6นะ ข้อ5ตัวเนี้ย เป็นกรณที่2ส่วนตัวเนี้ยเป็นกรณที่3นะจริงๆถ้าเราเขียนตัวเลขอะจะมีเลข2อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราละไว้เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นเลข2นะวิธีการที่จะเอาไปคูณกันได้เนี่ยนะ เราจะต้องทำให้มันเป็นกรณเดียวกันก่อนก็คืออันนี้เป็น2อันนี้เป็น3เนาะมันสามารถคูณ ได้คูณหรือหารด้วยจำนวนที่เท่ากันได้ก็คือว่า ให้เราคูณตรงนี้กับตรงนี้แล้วก็คูณตรงนี้กับตรงนี้ของแต่ละอันนะตัวนี้เป็น2ตัวนี้เป็น3เนี่ยตัวที่มันจะร่วมกันก็คือ6นะ เพราะฉะนั้นเราจะแปลงให้มันเป็นรากที่ 6 ทั้งคู่นะ ตัวนี้มันก็จะเป็นรากที่ 6 ของ 3 ปกติเนี่ย 3 มันกำลัง 1 ใช่ไหม เราคูณเมื่อกี้นี้มันเป็นกรณที่ 2 เราคูณด้วย 3 เข้าไป ตัวนี้ก็ต้องคูณ 3 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลัง 1 คูณ 3 ก็คือกำลัง 3 นั่นเองนะ ก็คูณกับ ตัวนี้ก็คูณ 2 เข้าไปเนาะ ก็จะเป็นกรณที่ 6 ของ 2 กำลัง 2เราคูณ 2 เข้าไปนะ เรียบร้อย คราวนี้พอมันเป็นกรณเดียวกันแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเอามันมาคูณกันได้นะ นี่ก็จะได้ 3 กำลัง 3 คูณ 2 กำลัง 2นะ ซึ่งไม่สามารถที่จะจับกลุ่มรวมเป็น 6 ตัวได้นะ ก็จะต้องติดไว้อย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นเราก็เอามาคูณกันปกติเลย 3 กำลัง 3 ได้ 27 เนาะ 2 กำลัง 2 ได้ 4 27 คูณ 4 4 7 28 ทด 2 4 2 เป็น 8 90 นะ ได้ 108 เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นกรณที่ 6 ของ 108 นั่นเอง ติดไว้แค่นี้เลย เรียบร้อย ต่อไปข้อที่ 6 ตัวนี้เป็นกรณที่ 4 กับกรณที่ 2 เนาะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องทำให้กรณที่ 2 เป็นกรณที่ 4 นะ ถ้ามันหารได้ อย่างตัวเนี้ยกรณที่ 4 ของ 9 เนี่ย จริงๆแล้วพอเรามาดูเลข 9 เนี่ย มันคือ 3 กำลัง 2 ใช่ไหม คูณกับกรณที่ 2 ของ 5 แบบนี้นะ คราวนี้เราสามารถที่จะเอาเลขเนี่ยมาคูณหรือหาร 2 ตำแหน่งเนี้ยได้นะ มองแล้วพอมองแล้วว่า 4 กับ 2 เนี่ยมันมี 2 ที่หารลงตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอา 2 มาหารทั้งคู่เนาะ ก็จะเป็นจากกลที่ 4 ก็จะเหลือเป็นกลที่ 2 นะ จาก 3 กำลัง 2 ก็จะเป็น 3 กำลัง 1 นี่จะเป็นแบบนี้ เรียบร้อย จากนั้นก็เป็นกลที่ 2 เหมือนกันก็คูณกันได้เลย มันก็จะเป็นกลที่ 2 ของ 15 ก็ตอบแค่นี้แหละ เพราะว่า 3 กับ 5 มันเป็นจำนวนเฉพาะแล้วมันแยกอะไรต่อไม่ได้แล้วนะ ก็คูณกันเลยนะ ต่อไปข้อที่ 7 อันนี้เป็นกรณที่ 5 กับกรณที่ 2 เนาะ 5 กับ 2 เนี่ยต่างก็เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้เป็นคอรนอเลยก็คือ 10 นั่นเองนะ ก็เป็นคูณ 2 เข้าไปก็จะเป็นกรณที่ 10 ของ 3 จาก 3 กำลัง 1 ก็ต้องกลายเป็น 3 กำลัง 2 นะ คูณกับ ตัวนี้เป็นกรณที่ 2 เนาะ ต้องคูณด้วย 5 นะ ก็จะเป็นกรณที่ 10 ของ 2 กำลัง 5 เรียบร้อย แบบนี้ หลังจากนั้นก็จัดการเอาไปคูณกันได้เลย ก็จะเป็นกรณที่ 10 ของ 3 กำลัง 2 คูณ 2 กำลัง 5 ซึ่งทำยังไงก็ไม่สามารถที่จะจัดเป็น 10 ตัวที่เหมือนกันได้ เพราะฉะนั้นเราก็เอามันมาคูณกันเลยนะ เอา 3 กำลัง 2 คูณกับ 2 กำลัง 5 ได้เลย 3 กำลัง 2 เนี่ยได้ 9 นะ 2 กำลัง 5 คือ 32 ก็คิดเลขนิดหนึ่งนะลูก ก็จะได้ 9 2 18 ทด 1 9 3 27 บวก 1 เป็น 28 เนาะ เป็นกรณที่ 10 ของ 288 นี่คือคำตอบของข้อ 7 ข้อที่ 8 นะ เป็นการคูณกันนะ 2 วงเล็บเนี้ยเนี่ยเป็นพหุนามนะ คูณกับพหุนามแบบนี้เลยนะ วิธีการคูณก็คือเอารูท2ไปคูณรูท2เอารูท2ไปคูณกับรูท3นะ ลบ1เอาไปคูณกับรูท2แล้วก็ลบ1คูณกับรูท3แบบนี้ โดยเราจะต้องใส่เครื่องหมายเชื่อมเสมอ คราวนี้เรามาดูว่าเราจะทำยังไงนะ เริ่มเลย ตัวแรกก่อน รูท2คูณรูท2เนี่ยได้อะไรเอ่ย คิดเลขได้เลยนะ รูท2คูณรูท2ก็จะได้2ต่อไป ตัวนี้ก็ดูว่าเครื่องหมายจะต้องเป็นอะไรนะ ดูก่อนว่าไอตัวคูณเนี่ยกับตัวที่เอามาคูณเนี่ยนะ มันเป็นยังไง ตัวนี้มันเป็นบวก ตัวนี้ก็เป็นบวกเห็นไหม บวกเจอบวกก็ต้องได้บวกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกนะ บวก คราวนี้ก็คิดเลข รูท2คูณรูท3ปกติเลยนะ ก็จะได้รูท6ถูกไหม ได้รูท6นะ ต่อไป ลบ1คูณกับรูท2ผลลัพธ์ที่ได้ต้องติดลบแน่นอน เพราะว่าเนี่ยมันเป็นลบเห็นปะ ลบคูณบวกก็ได้ลบเนาะ ก็เป็นลบรูท2ลบรูท2แล้วก็ลบรูท3นะ นี่ได้ลบรูท2อันนี้ได้ลบรูท3นะ ก็มาดูซิว่าเราจะสามารถคิดอะไรได้บ้างเนาะ รูท6เนี่ย ตัวเนี้ยมันเป็น2คูณ3แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะถอดออกมาได้นะ ไม่สามารถที่จะถอดออกมาได้ เพราะฉะนั้นก็เอาไว้แค่นี้ ไม่สามารถที่จะลบกันได้ เพราะว่ามันมีค่าไม่เหมือนกันนะ ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็ตอบแค่นี้เลย ตอบ2บวกรูท6ลบรูท2ลบรูท3แบบนี้ได้เลย เสร็จแล้ว ต่อไปข้อที่ 9 ข้อที่9ดีจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังนะ ตัวนี้มันเป็นสูตร นะ ผลต่างกำลังสองนะลูก หน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสองนะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจะเท่ากับ หน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลังได้เลย แต่ถ้าเกิดมาเจอหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังอยู่แบบนี้นะ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังอยู่แบบนี้นะ ก็สามารถรวบให้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้เลยเหมือนกับอันนี้เห็นไหม นี่หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังนะ ถ้าใช้สูตรที่พ่อบอกก็คือจะได้หน้ากำลังสองลบ หลัง กำลังสองก็จะเป็น1ลบ2เท่ากับลบ1นั่นเองเรียบร้อย ต่อไปข้อที่10ตัวนี้อยู่ในรูปของ หน้าลบหลัง ทั้งหมดกำลังสองตัวนี้เรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์นะลูกก็จะได้หน้ากำลังสองลบสอง หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองลองกระจายสูตรนะ ก็จะได้หน้ากำลังสองลบสองคูณหน้าก็คือคูณ1นะแล้วก็คูณหลังหลังก็คือรูทสองนี่ อันนี้ลบสองหน้าหลังแล้วนะแล้วก็บวกหลังกำลังสองหลังกำลังสองนี่ ก็คิดเลขต่อนิดหนึ่งก็จะเป็น1กำลังสองได้1เนาะ1ลบ2รูท2นะบวกรูท2กำลังสองก็ได้2ก็คิดเลข1บวก2จะได้3มันก็จะเป็น3ลบ2รูท2อีกหนึ่งวิธีสำหรับข้อนี้ก็คือเด็กๆสามารถแยกเป็นวงเล็บเนี้ยคูณกัน2วงเล็บได้เพราะว่ามันยกกำลังสองเห็นไหมแล้วเราก็ใช้วิธีการคูณแบบเนี้ย แล้วก็คิดเลขออกมา จะได้คำตอบเหมือนกันนะ ต่อไป ข้อที่11ตัวนี้ก็ใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์เหมือนเดิมนะก็จะเป็น หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองเหมือนเดิมนะก็จะเป็นหน้า กำลังสองลบสอง หน้าหลัง หลังคือ1อยู่แล้วก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะ แล้วก็บวกหลังกำลังสอง เท่ากับ3ลบ2รูท3บวก13บวก1ได้ก็จะเป็น4นะ4ลบ2รูท3เรียบร้อย นี่คือคำตอบ ข้อ12 3รูท2บวก2รูท3ทั้งหมด ยกกำลังสอง ตัวนี้ก็จะใช้สูตรก็ได้หรือจะแยกเป็น2วงเล็บก็ได้ นะก็คือว่า ถ้าเป็นใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์เนาะมันจะเป็นหน้าบวกหลัง ทั้งหมดกำลังสองจะได้หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง ก็กระจายสูตรเนาะหน้าคืออะไรหน้าคือ3รูท2หลังคืออะไรคือ2รูท3นะ หน้า3รูท2กำลังสองเนี่ยต้องยกกำลังทั้งหมดเลยนะแบบนี้นะ หน้ากำลังสอง บวก2คูณหน้า3รูท2คูณหลัง2รูท3นี่นะ แล้วก็บวกหลังกำลังสอง คือ2รูท3ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ คิดเลข ตัวนี้ยกกำลังสองเนี่ยตัวนี้กำลังคูณกันอยู่เนาะแล้วมันยกกำลังสองเนี่ยมันเปรียบเสมือน3รูท2คูณกับ3รูท2แบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย3 3เป็น9แล้วก็รูท2คูณรูท2ก็จะได้2เพราะฉะนั้นมันหมายถึงว่าเราต้องยกกำลังสองให้ทั้ง2ตัวก็คือ3กำลังสองได้9เนาะแล้วก็รูท2กำลังสองจะได้2นะ พอเขียนให้ละเอียดนิดนึงนะก็จะเป็น9คูณ2ก่อนละกันนะ บวกกับตัวนี้ นอกรูทเอามาคูณกันนะ2 3 6 6 2 12นะ12แล้วอันนี้คูณกันก็เป็น12รูท6 12รูท6บวกกับตัวนี้2กำลัง2ได้4รูท3กำลัง2ได้3เนาะก็จะเป็น4คูณ3นะ โอเค จากนั้นก็คิดเลขเนาะ9คูณ2ได้18 18บวก12รูท6บวก12 18กับ12บวกกันได้ก็จะได้30นะ30บวก12รูท6เสร็จแล้ว ตอบแค่นี้พอทำอะไรต่อไม่ได้ละ